ดีครับพี่น้อง วันนี้ช่องพชรพลคนกาฝากจะมาแนะนำท่านพบกับกาฝากสนนะครับ มีอยู่สี่ฝากครับพี่น้องครับ ท่านใดยังไม่มีนะครับ ทักมาได้นะครับ แต่บางที่ก็อาจจะหาง่ายนะครับ แต่ที่นี่หายากมากครับผม ได้มาสี่ฝาก ถ้าท่านยังไม่มีนะครับ เอาไปสะสมกับฝาก108นะครับผม หรือว่าทำวัตถุมงคลก็ได้นะครับกาฝากสนนะครับ ท่านใดยังไม่มีติดต่อมาได้ที่พชรพลคนกาฝากครับผมครับ นี่ครับ กาฝากสนใหญ่ๆนะครับ นี่ครับพี่น้องครับ กาฝากสนนะครับ ท่านใดยังไม่มีก็ทักมาได้ที่พชรพลคนกาฝากนะครับ 0858642233 ครับ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ พี่น้องครับสวัสดีครับ พี่น้องครับที่ฝากสนครับผม